แซ่บทูเดย์
โปรดฟังทางนี้ ย้ำชัดๆตั้งใจฟัง หนึ่งเก้าหนึ่ง มีเอาไว้แจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย โทรออกไปหาคุณไม่ได้นะครับ
อ้าว ถ้ามีเบอร์ หนึ่งเก้าหนึ่ง โทรมา
อย่ารับ
อื
นะฮะอ้าวทางตำรวจสอบสวนกลางนะฮะเขาบอกมาครับว่าตอนนี้มีมิจฉาชีพมัน
ม
up level คุณผู้ชมมันใช้เบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งโทรไปหาคุณนะเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะก็จะเนียนๆเหมือนเหมือนเดิมอะนะมีทั้งขั้นตอนการวิดีโอคอลเข้าไปมีทั้งว่าให้คนที่แต่งตัวเป็นตำรวจตำรวจมาพูดคุยกับคุณใส่เครื่องแบบแบบเต็มยศมีทั้งบอกว่ามีเอกสารอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นว่าคุณไปทำผิดเยอะแยะมากมายสุดท้ายไปจบตรงไหนฮะเดากันออกแหละ
อืม
โอนเงิน นะฮะ ทางตำรวจสอบสวนกลางเขาก็เลยเอาออกมาเตือนประชาชนเขาบอกว่าอย่าได้หลงเชื่อเด็ดขาดถ้าหากว่ามีหมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่งโทรไปหาคุณแล้วแจ้งอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นมีคดีติดตัวบ้างละไปทำผิดอะไรมาบ้างละนะฮะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเขาบอกว่าหมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยฮะ ไม่สามารถโทรออกไปหาประชาชนได้มีหน้าที่แค่รับสายประชาชนเวลาที่มีเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับก็เลยแจ้งมาเพื่อทราบจะได้ไม่ต้องตกไปเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะจ๊ะไอ้พวกนี้มันขยันมากคุณผู้ชม
เออมันเปลี่ยนวิธีไปเรื่อย ๆ เลยเนาะ แล้วคนยิ่งตกใจมีเบอร์ หนึ่งเก้าหนึ่ง โทรมารีบรับเลย
โดยเฉพาะผู้ใหญ่ตกใจแน่นอนนะฮะอันดับแรกนะแวบแรกเลยเขายังไม่ต้องคิดหรอกฮะว่าเขาไปทำอะไรผิดเปล่าเขาเป็นห่วงลูกหลานคนในครอบครัวเป็นอะไรหรือเปล่าวะ
ใช่ค่ะ อืม ใช่พี่ก๊อฟ
เฮ้ยหนึ่งเก้าหนึ่งโทรมาเพราะนั้นส่วนใหญ่รับแน่ๆ
ใช่ ใช่
รับสายแน่ๆเนี่ยมันฉลาดถึงขั้นมันใช้เบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งแล้วอะ
อืม
เนี่ยฮะระวังกันนะครับนะแล้วก็ผมฝากข่าวนี้เนี่ยฝากแชร์ฝากบอกต่อหน่อยนะหลายๆคนน่าจะยังไม่ทราบนะฮะไปบอกต่อกันหน่อยนะโอ้โหมันมันจะใช้คำว่าอะไรดีกับไอ้พวกเนี้ย
เนาะ
เรายิ่งหนีมันมันก็ยิ่งคิดวิธีใหม่ๆ
ใช่ มันคิดวิธีตลอดเวลา มิวก็เคยโดนโทรมาบอกว่าโทรมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ คือเหมือนที่พี่ก๊อฟบอกอะ ใจหนึ่งเราคิดว่า
อืม
ใครเป็นอะไรหรือเปล่าคนในบ้านเราเป็นอะไรหรือเปล่า
ใช่ไง
มีอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าตำรวจโทร้มาอย่างเงี้ย
โอ
แต่จริงๆเราไม่ใช่ ก็เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่แหละ
นะฮะ
อืม
คือแบบอย่าอย่ารีบตกใจ
ใช่
เอาสติเป็นตัวตั้ง
ค่ะ
ผมเนี่ยก็เจอคล้ายๆมิวโทรมาบอกเนี่ยคุณเนี่ยขับรถเนี่ยเอารถเนี่ยมันมีชื่อคุณอยู่ไปประสบอุบัติเหตุอยู่แถวๆภาคใต้
อืม
ผมถามว่าจังหวัดอะไรเขาบอกจังหวัดมาผมบอกโทษนะผมไม่ได้ไปมาสี่ห้าปีแล้วผมก็วางสายเลย
ใช่ แล้วก็ไม่ต้องไปคุยกับเขา ไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงวางไปเลยไม่ต้องรับด้วย
เออไม่ต้องไปคุย ทางที่ดีที่สุดคือไม่ต้องรับ
อืม ใช่
เบอร์แปลกๆเนี่ยฮะคุณไม่คุ้นชินคุณไม่ต้องรับ
ใช่
เออไม่ต้องรับไม่ต้องรับเพราะอย่างน้อยถ้าหากว่าเป็นญาติพี่น้องเป็นเพื่อนฝูงสมัยนี้นะ
อืม
เขามีไลน์เราอยู่แล้ว
ใช่ส่วนใหญ่จะทักไลน์
พอเขาเมมเบอร์ไปอ่ะ เมมเบอร์ไปไลน์มันขึ้นอยู่แล้วเขาก็ทักทางนั้นอย่าไปเชื่อไอ้เบอร์แปลกๆนะฮะเตือนภัยไว้ครับ
อืม ใช่ ค่ะ อะ